สวัสดีครับพบกับดวงรายวันของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองห้าหกหก นะครับซึ่งตรงกับวันเสาร์ ขึ้นสามค่ำเดือนหกปีเถาะนะครับวันนี้สีที่ใช้เสริมโชคลาภนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับนะแล้วก็สีที่เป็นพลังอำนาจนะครับนะก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับ สีที่ห้ามก็จะเป็นสีเขียวนะครับวันนี้จะไม่ดีนะ อาจารย์จะใช้ไพ่ชุดนี้นะครับเป็นชุด Rider Waite นะครับยี่สิบสี่ Tarot นะฮะ เพื่อเช็คพลังงานไพ่ของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันว่านะครับดวงชะตาของคุณนั้นวันนี้จะเป็นอย่างไรนะใครจะมีโชคหรือ ใครที่ไม่ดีแล้วจะแก้ไขอย่างไรนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคนที่ชมทาง TikTok ช่วยกดหัวใจแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆนะครับ คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์เพื่อเปลี่ยนพลังงานชีวิตของตัวคุณเองนะครับ คนที่ชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับนะหรือเพิ่งเจอกับอาจารย์นะครับ ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับในช่องนี้ก็กดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ในทุกๆแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ดูดวงส่วนตัวอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับใครสนใจนะครับคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลยส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถ ติดต่อจองคิวไว้ที่ inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มได้เลยนะครับส่วนคนที่ชมทาง YouTube นะครับคุณ แตะลิงก์ตรงที่ใต้คำอธิบายเข้าไปโอนเงินจองคิวไว้ที่ inbox ของเพจไว้ได้เลยนะครับผมอ่ะสาธุสาธุสาธุนะฮะพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด ตั้งจิตอธิษฐานมานะครับอาจารย์จะเริ่มจับจากวันอาทิตย์ครับ ไพ่ที่ได้นะครับได้ไพ่ สิบดาบนะฮะวันนี้ จะทำกิจการใดๆนะต้องระมัดระวังเป็นไพ่แห่งการหักหลังวันนี้ทำงานมีหุ้นส่วนไม่ดีเลยนะครับเพราะว่ามักจะมีเหตุที่จะทำให้เรานั้นเครียดแล้วก็ นะครับ ระวังเรื่องเอกสารสัญญาการเซ็นอะไรก็แล้วแต่นะครับวันนี้ ถ้าทำงานเป็นหุ้นส่วนต้องเจรจากันให้ดีๆต้องคุยกันตกลงกันให้ดีๆนะครับนะ ส่วนการเงินครับวันนี้อย่าเพิ่งให้ใครหยิบยืมนะครับระวังจะมีปัญหาในเรื่องของความขัดแย้งเรื่องการเงินครับสุขภาพระวังอาการปวดกระดูกปวดตามข้อปวดหลังปวดเอวนะครับคนโสดครับวันนี้ความรักยังไม่มีใครเข้ามานะครับถึงมีก็มักจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วนะครับคนที่มีคู่ครับช่วงนี้อาจจะมีเรื่องจุกจิกนะครับอึดอัด เพราะว่าอะไรนะครับมักจะมีคนมายุมาแหย่ให้ความรักของคุณนั้นมีปัญหานะครับ วันนี้ขอพรเสริมดวงขอโชคลาภนะครับจากองค์พระพิฆเนศผู้ขจัดอุปสรรคครับผม ท่านที่เกิดในวัน จันทร์ครับ ได้ไพ่ แปด เหรียญกิจการวันนี้นะครับพลังงานไพ่บอกว่าเป็นพลังงานที่ต้องขยันนะครับนะ ทำไม่ได้หยุดเลยวันนี้งานเยอะมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะเป็นการเริ่มต้นกิจการใหม่ที่ดีนะส่วนการเงินวันนี้นะครับมักจะได้จากการกระทำของตัวคุณเองนะครับกำลังมีการคิดวางแผนในการจะเก็บเงินยังไงนะครับให้ดีนะอะไรอย่างนี้นะครับโชคลาภนั้นยังไม่มานะครับ สุขภาพครับวันนี้ให้ดูในเรื่องของปวดหลังปวดเอวนะครับนะปวดคอสายตาไม่ค่อยดีนะดูแลกันนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ คนโสดครับวันนี้คุณตั้งหน้าตั้งตานะครับที่จะสร้างฐานะสร้างครอบครัวนะครับเพื่อที่จะให้คนที่เข้ามานั้นมีความสุขนะครับคนที่มีคู่ครับวันนี้ตัวคุณเองนั้นคิดถึงแต่ครอบครัวอยากทำให้ครอบครัวนั้น ชัดเจนและมีความมั่นคงนะครับแต่ว่าแบ่งเวลาให้กับครอบครัวบ้างนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภครับจากองค์ท้าวเวสสุวรรณครับผม ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่สี่ถ้วยนะครับพลังงานวันนี้ก็มักจะเป็นพลังงานแห่งการช่างเลือกบางครั้งเนี่ยสิ่งดีๆที่คุณมีอยู่แล้วคุณกลับมองไม่เห็นนะไม่ค่อยสนใจนะกลับไปไขว่คว้าในสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงบางครั้งก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ อารมณ์นะครับนะเพราะฉะนั้นการงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ อะไรที่กะเกณฑ์เอาไว้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำถ้ามันยังไม่ใช่สิ่งที่สมบูรณ์นะครับนะให้ทำในสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้านี้ก่อนนะครับ การเงินครับวันนี้โชคลาภมักจะอยู่ในบ้านเนาะแล้วก็การเงินนั้นนะอย่าเพิ่งใช้จ่ายอะไรเยอะควรคิดควรวางแผนก่อนนะครับสุขภาพวันนี้ให้ดูในเรื่องของภูมิแพ้แพ้อากาศนะครับเนาะ คนโสดครับวันนี้นะก็จะมีคนแอบรักนะฮะบางครั้งคุณก็คนที่รักคุณคุณกลับไม่สนใจคุณกลับไปสนใจคนที่ไม่รักคุณนั่นแหละนะครับ ช่างเลือก นะคนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักของคุณนั้นนะให้กลับมาสนใจคนในบ้านนะครับบางครั้งบางทีคุณอาจจะสนใจในการหาเงินคุณอาจจะสนใจในเรื่องของกิจการมากเกินไป ก็กลับมาสนใจคนที่บ้านบ้างก็ได้นะครับ นะ นะขอพรขอโชคลาภนะครับวันนี้ให้ขอกับองค์พระพรหมเทพหรือพระนารายณ์ครับผม ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันกลางคืนนะครับ ได้ไพ่ The Death นะฮะกิจการในวันนี้ให้ระวังเรื่องอารมณ์การทะเลาะความขัดแย้งหรือปัญหาที่จะเกิดขึ้นในงานเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับวันนี้หลีกเลี่ยงการทะเลาะได้เป็นยิ่งดีนะครับเพราะถ้าทะเลาะกันไปแล้วเนี่ยนะครับกิจการของคุณอาจจะมีปัญหาหรืออาจจะตกงานได้นะครับในวันนี้ใจเย็นๆนะครับการเงินนะครับวันนี้โชคลาภยังไม่มานะฮะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะอยากจะก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้ให้ทำบุญ นะครับไปทำบุญลงศพนะครับและไปถวายสังฆทานกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับ นะสุขภาพให้ระวังโรคเก่าๆที่จะเข้ามาอุบัติเหตุนะครับเลือดตกยางออกต้องระมัดระวังนะฮะ คนโสดครับวันนี้ความรักของคุณนั้นนะมักจะหวนรำลึกนึกถึงแต่ความรักเก่าๆที่แตกสลายไปแล้วก็วางใจแล้วก็ไปต่อได้ดีกว่านะครับอย่าไปจมอยู่กับอดีตคนที่มีคู่นะฮะให้ระวังการทะเลาะความขัดแย้งหรือ นะครับอารมณ์แตกหักที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ใจเย็นๆเนาะนะวันนี้พุธกลางวันนะฮะให้ไปขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับพุธกลางคืนให้ไปขอพรกับองค์พระพิฆเนศนะครับผม ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดี ได้ไพ่หกไม้เท้านะฮะกิจการในวันนี้ก็ มักจะมีเรื่องดีๆนะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความ สุขความสำเร็จในเรื่องของกิจการงานต่างๆอดทนมานานวันนี้ก็ผ่านอุปสรรคมาได้แล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับวันนี้ทำกิจการเริ่มต้นกิจการเริ่มด้วยความมั่นใจได้เลยนะครับการเงินนะครับวันนี้จะมีคนมาสนับสนุนเปิดกิจการการค้าการขายก็เงินคล่องตัวนะครับ สุขภาพนะให้ดูในเรื่องของการทานน้ำน้อยนะครับ ให้หมั่นทานน้ำด้วยอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับคนโสดนะครับวันนี้คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะมักจะมีคนเข้ามาชอบอยู่เยอะแยะเลยนะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักนะฮะก็ถือว่าสมบูรณ์นะฮะมีความสุขนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับหันมาดูแลเอาใจใส่ในเรื่องครอบครัวให้มากขึ้นนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับ อองค์ท้าวเวสสุวรรณครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่สามดาบนะครับวันนี้ต้องทำใจแหละนะครับถ้าจะทำกิจการอะไรตัวคุณเองจะต้องใช้สตินะครับ นะมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจมันอาจจะมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งคุณต้องวางใจเป็นกลางนะครับให้อภัยได้ยิ่งดีกิจการของคุณจะได้เดินได้แล้วก็ผ่านอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอนนะครับการเงินวันนี้ยังไม่มีเข้ามานะครับให้ อย่าให้ใครหยิบยืมเงินทองเพราะมันจะสูญหายนะครับสุขภาพให้ระวังในเรื่องของการเรียนน้อยอกน้อยใจนะครับนะก็จะทำให้นะครับ กินอะไรไม่ค่อยลงอะไรประมาณนี้นะฮะ คนโสดวันนี้ความรักยังยังดูไม่ดีนะครับยังไม่มีอะไรเข้ามานะครับคนที่มีคู่นะครับให้ระวังการมีปากเสียงหรือความขัดแย้งกับแฟนหรือคนรักของคุณเพราะฉะนั้นแล้วนิ่งๆไว้ก่อนนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับองค์พระตรีมูรติหรือพระแม่ลักษมีครับ ท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับผม ได้ไพ่ราชาดาบนะครับวันนี้อุปสรรคของคุณมันจะใหญ่โตแค่ไหนนะครับกิจการนั้นจะใหญ่หรือเล็กนะครับอาจารย์ว่าคุณมีความสามารถเพราะได้ไพ่ราชาดาบนั้นนะฮะก็ก้าวข้ามไปได้อยู่แล้วละครับเนาะการเงินนะครับวันนี้ต้องมีการวางแผนในการใช้จ่ายนะครับ อย่าเพิ่งจ่ายเยอะนะครับสุขภาพนะฮะวันนี้ให้ดูแลในเรื่องของการพักผ่อนการทำงานหนักมากเกินไปนะครับคนโสดนะครับวันนี้ความรักนะมักจะต้องต่อสู้แล้วเจออุปสรรคใหญ่นะครับถ้าคุณอดทนก็จะสำเร็จนะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความขัดแย้งอะไรก็แล้วแต่คุณต้องใช้ความนิ่งความเป็นผู้ใหญ่ของคุณนั้นเอาชนะปัญหาในทุกๆเรื่องของความรักของคุณไปได้นะครับวันนี้
ขอโชคลาภกับองค์พญานาคครับ
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ